ต่อไปนี้ลูกไม่ได้จ่ายคนเดียวแม่จะจ่ายด้วยแม่ร่วมจ่ายด้วยอเมริกันแชร์ คือเราก็แบบโอเคฉันลุกกลับมาแล้ว ลูกฉันก็เข้มแข็งฉันก็จะเข้มแข็งไม่น้อยกว่าลูกแล้วเราจะต่อสู้ไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกัน เราจะจับมือกันมาจนถึงวันหนึ่งที่เราไม่อยู่ในโลกนี้ คือแม่ทุกคนก็ห่วงลูกเหมือนกันลูกจะเป็นนักกิจกรรมไม่นักกิจกรรมเราก็ห่วงแต่นี้เป็นไอ้นักกิจกรรมทั่วๆไปเราก็โอเคอ่ะมันก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไร แต่พอมาเป็นอย่างเงี้ย แต่ที่เราถูกคุกคามบ้างถูกตามถูกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจนความไม่ปลอดภัยอันนี้เราเริ่มประเด็นเริ่มห่วงมากขึ้นไปไหนคือต้องคุยกันว่าต้องมีความปลอดภัยเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าลูกความปลอดภัยหย่อนยานหรืออะไรเงี้ยเราจะต้องเตือนอ่ะคือจะจะจะทะเลาะกันก็ตอนนี้แหละไอ้พวกแบบต้องมีความปลอดภัย ถ้าณวินาทีเป็นลูกเป็นแบบนี้ต้องเข้มแข็ง สุดๆอ่ะเราอาจจะยังไม่ถึงบางบางช่วงเราอาจจะยังอ่อนอยู่ยังวีคอยู่บางจุดเราก็พยายามเข้มแข็งมากขึ้นมากขึ้น เพื่อไม่ให้ลูกเป็นกังวลแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเพนกวินเจอเราเพนกวินจะไม่เห็นโหมดเราอ่อนแอน้ำตาคลอหรือว่าร้องไห้คือเพนกวินจะไม่เคยเห็นโหมดนั้นเพราะเราจะต้องทำกำจัดให้มันก่อนที่จะเจอหน้าลูก อะไรเงี้ยลูกจะต้องไม่เห็นโหมดนั้นลูกต้องเห็นโหมดที่แม่แบบ โอเคไม่เป็นปัญหาไม่เป็นอะไรเพราะไม่อยากให้เขากังวล อะไรเงี้ย โอ้โห ขอบคุณการที่มีแว่นกันแดด คือคุณสามารถใส่แว่นกันแดดแล้วคุณเดินถนนแล้วคุณร้องไห้ไม่มีใครเห็น คุณสามารถใส่แว่นกันแดดกินข้าวแล้วคุณแบบร้องไห้ไม่มีใครเห็นเหมือนเหมือนหนูมีแฟนแล้วหนูรักหรือใครคนที่คุณรักมากๆแล้วเราไม่รู้เขาจะอยู่ดีมีสุขยังไง คุณกินข้าวเนี่ยกินข้าวในตลาดลูกเรากินอะไรเนี่ยรสชาติจะอร่อยไหม ฝนตกอากาศเย็นแค่เปิดพัดลมเราก็หนาวแล้วอะไรเงี้ย ลูกจะหนาวไหมเนาะ คือลูกมีแค่ผ้าสามผืนที่แบบรวมทั้งเป็นผ้าปูผ้านอนผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ย ลูกจะหนาวไหมลูกจะเป็นยังไงลูกจะต้องอยู่ในนั้นนานขนาดไหนลูกยังใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ในนั้นหรอแล้วก็ลูกว่าเออแล้วลูกจะอยู่ปลอดภัยไหม ก็ห่วงไปหมดอะค่ะ ห่วงเรื่องเรียน ซึ่งเราก็เอาชีทเรียนไปให้กวินก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเพนกวินจะสอบ midterm แล้วมีอันนี้รู้สึกจะพี่สมยศหรือสักอย่างก็บอกเออสอบในคุกได้กวินหันมาบอกว่าจะสอบได้ยังไงล่ะครับ ผมยังไม่เคยได้อ่านชีทเรียนสักใบเลยมันยังมาไม่ถึงผมเลยเราถึงได้รู้อ้าวที่ส่งมาตั้งแต่แรกที่ถูกจับขังตั้งนานหลายวันเนี่ยลูกไม่ได้ชีทเรียนเลยอ่ะ ไม่ถึงมือลูกอ่ะคือก็งงบัดนี้ลูกจะเรียนได้ยังไงนอกจากคุมขังลูกเราแล้วไม่ให้อิสรภาพมาในการโต้กับในการมาแก้ต่างหรืออะไรต่างๆก็ยังตัดช่องทางในการเรียนของลูกเราอีก อย่างที่บอกตอนนี้พอเพิ่งมาเริ่มเห็นที่แบบมีความแตกต่างเกิดขึ้นในสังคม เราก็เลยยิ่งรู้สึกเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นเกิดอะไรขึ้นในประเทศนี้ แล้วแม่เข้าใจที่พี่บอกป้าว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่ขอให้ภูมิใจในสิ่งที่ลูกทำพวกเราภูมิใจลูกน้องก็ภูมิใจในสิ่งที่พี่ทำถึงแม้จะเป็นการเสียสละอย่างที่ลูกบอกว่าต้องเสียสละการต่อสู้ต้องมีการเสียสละต้องการสูญเสียแต่ว่าถึงแม้เราจะไม่พร้อมไม่อยากจะให้มันเกิดที่อย่างที่ลูกบอกถ้าเสียสละส่วนน้อยเพื่อคนส่วนใหญ่ ถึงแม้เราจะเจ็บปวดโดยที่คนอื่นไม่เห็นแผล แต่แม่ก็คิดว่ามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกับคนอื่นๆซึ่งแม่ก็คิดว่าลูกก็คงเห็นดีด้วยแล้วอยากให้ลูกเข้มแข็ง วันหนึ่งเราอาจจะได้ออกมาเจอกันแต่ถ้าวันไหนที่เราลูกออกมาแล้วไม่เจอกัน แม่ แม่อยากให้รู้ลูกลูกรู้ว่า แม่ขอบคุณมากที่พี่พีทเลือกแม่เป็นแม่ แม่ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกไหมเนาะแต่แม่ขอบคุณมากที่ลูกเลือกแม่จริงๆให้แม่ได้มีโอกาส ได้โอกาสดูแลลูกให้ได้มีโอกาสให้เราได้รู้จักกัน แล้วก็ ถ้าลูกว่าง ก็คิดถึงกันบ้าง